สวัสดีครับนะครับมาพบกับผมนะฮะโอฟอร์ดนะครับออโต้ปทุมธานีนะครับวันนี้ก็ได้นำรถฟอร์ดเอ่อ เอเวอเรสต์นะครับตัวนี้สำหรับรุ่นนี้เป็นเอ่อ Everest Titanium Plus นะครับราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านนะฮะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะฮะแล้วก็แรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะครับนะฮะ คันนี้ก็มีการตกแต่งนะครับก็คือมีการใส่ตัวสเกิร์ตด้านหน้าเข้ามานะครับตัวสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นยี่ห้อของตัววิชั่นนะครับ นะฮะเราดูยี่ห้อ เอ่อเดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูดีกว่านะฮะว่าเอ่อการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะ นะครับฟอร์ดทุกรุ่นนะครับของเราตั้งแต่รถกระบะราคาเริ่มต้นเลยนะครับยันราคาที่สูงสุดแล้วก็คือแรปเตอร์นะครับนะฮะตัวฝากระโปรงค้ำโช้คเนี่ยอันนี้คือใส่มาให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จนถึงราคา หนึ่งล้านหกแสน นะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน เช่นเดียวกันนะครับนะสำหรับตัวเครื่องยนต์ มาดูกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการวางตำแหน่งของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่อยู่ในห้องเครื่องยนต์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวไดชาร์จ คือตัวไดชาร์จเนี่ยเป็นตัว สำคัญสำหรับการปั่นไฟนะฮะ แต่การติดตั้งเนี่ยอยู่ตำแหน่งสูงนะครับสูง ขนานกับตัวชุดคอนโซลที่อยู่ด้านใน นะครับเพื่ออะไรนะครับก็คือเพื่อ ในกรณีที่เรามีการลุยน้ำนะครับนะฮะ ตัวนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือจะไม่โดนน้ำนะครับเพราะรถฟอร์ดเราคือการันตีเลยฮะความสูง แปดสิบเซนติเมตร นะฮะอันนี้คือลุยได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น กล่อง อี ซี ยู นะฮะ ตัวปั๊มนะฮะ หม้อกรองอากาศ หม้อพักหม้อน้ำ ปั๊มเบรกนะครับ อันนี้คือเทอร์โบนะฮะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ นะถ้าเกิดเทอร์โบคู่จะเป็น เอ่ออยู่ในตัวท็อปของ Everest นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อันนั้นเป็นเครื่อง bi-turbo นะครับเป็นเครื่องเดียวกับ Raptor นะฮะ เดี๋ยวมาด้านข้างนะครับ เดิมๆของตัวรถก็จะเป็น ชุดโครเมียมนะครับที่เรา ที่ทางโรงงานได้ตกแต่งมานะครับ ตัว Titanium Plus นะฮะตัวนี้ก็คือ มีหลังคาสลูปด้วยนะครับ เห็นหรือเปล่า อ่าหลังคาสลูป หลังคาสลูปเนี่ยสามารถกระดกได้นะครับแล้วก็เปิดสามารถโผล่ทะลุหลังคาได้นะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตด้านหลังอันนี้คือเป็นท่อคู่นะครับ อ่าแล้วก็จะติดตัวเขาเรียกว่าที่คาดเอว นะฮะเวลาเบรกหรือว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังไฟคำว่าเอเวอเรสต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ ประตูหลังเป็นระบบไฟฟ้านะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือถ้าเกิดกุญแจเนี่ยอยู่กับตัวเราในรัศมีหนึ่งเมตรนะครับแค่เรา เตะไปที่ ใต้กันชน ลักษณะนี้นะฮะ ฝาท้ายก็จะเปิดเองได้โดยอัตโนมัตินะครับนะ เบาะแถวที่สามนะครับปรับพับไฟฟ้า ปุ่มจะอยู่ด้านขวา นะครับ อ่าอันนี้อัตโนมัติ อันนี้มันติด โอเค ส่วนยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ยางอะไหล่ก็จะเป็นล้อแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนะขนาดจริงเท่าที่ ของจริงที่ใช้งานนะครับ ตัวนี้ ระบบเอ่อเปิดฝาท้ายตัวนี้นะครับมีเป็นระบบป้องกันนิรภัย กรณีที่แบบว่า ผมขวางตัวอยู่ นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะเห็นไหมมันก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวสำหรับเด็กๆนะครับ ที่จะเข้ามาเปิดปิดแล้วมันจะหนีบ อันนี้คือจุกลมนะทำไมผมถึงถ่ายจุกลมก็คือจุกลมตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับนะฮะ สามารถไปประมวลผลที่หน้าจอได้เลยว่าลมยางในแต่ละล้อเนี่ยนะครับ อยู่ที่กี่ปอนด์นะครับนะ ตัวนี้ทั้งสี่ล้อเลยนะครับนะฮะ ก็คือพูดง่ายๆคือเราสามารถเช็คที่หน้าจอได้เลยนะครับว่าลมยาง ทั้งสี่ล้อเนี่ยเท่ากันหรือเปล่านะฮะ อันนี้เป็นระบบที่ทันสมัยมากนะครับ เอ่อตัวรุ่นนี้นะครับ นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่า พิเศษกว่ารถ พี พี วี หลายๆยี่ห้อนะครับนะฮะ ก็คือเป็นรถที่ จะบอกว่าไงคือการเก็บเสียงนะของตัวเครื่องยนต์ภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ค่อนข้างไม่ค่อนข้างฮะอันนี้เงียบเลยนะครับเงียบทีเดียว เพราะว่าเรามีตัว เซ็นเซอร์ ผมปรับแสงให้นิดนึง อ่าตัวนี้ นะครับ อันนี้มันเป็นตัวเซ็นเซอร์ตัดเสียงรบกวนนะครับภายในห้องโดยสารนะฮะ เพื่อทำให้ห้องโดยสารเงียบนะครับโดยจะมีความถี่ของคลื่นนะฮะอยู่ที่ลำโพงนะครับ ก็จะทำให้เวลาขับขี่แล้วเอ่อเสียงไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวเข้ามาในรถนิดนึงนะครับ อันนี้คือเกียร์ สิบ speed นะครับ ก็คือสามารถใช้ฟังก์ชันเป็น manual ก็ได้โดยการ บวกลบนะครับ แล้วก็ หรือเป็นโหมดสปอร์ตนะครับอันนี้ใช้งานได้นะฮะ ส่วน หน้าจอ ก็เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดแปดนิ้ว ระบบนี้คือมีระบบ สั่งการด้วยเสียงด้วยนะครับนะฮะก็คือสามารถสั่งการ การเปลี่ยนคลื่นวิทยุระบบแอร์นะครับโทรออกนะฮะด้วยคำสั่งของเรานี่เองนะครับ โดยการใช้ปุ่มคำว่า Siri ปุ่มนี้นะฮะถ้าเกิดกดปุ๊บ คือเราต้องพูดสั่งการด้วยเสียงเข้าไปนะฮะแต่ก่อนที่จะสั่งการนะฮะเราต้องมีการเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปก่อน นะครับ ระหว่างโทรศัพท์เรากับตัวเครื่องเล่น
มั่นใจ
นะฮะ
โ
อันนี้คือ Cruise Control นะฮะ รถทุกรุ่นนะฮะหลายๆยี่ห้อก็จะมีระบบ Cruise Control ก็คือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเนี่ยนะครับ แต่ของ Ford ใส่เพิ่มเข้าไปก็คือฟังก์ชันนี้นะฮะ เขาเรียกว่า Adaptive Cruise Control มันคือ มันคือรักษานะฮะ รักษาระยะห่างของรถระหว่างรถของเรากับคันข้างหน้านะครับ นะฮะ ถ้าเกิดกรณีที่รถคันข้างหน้าชะลอความเร็วนะฮะรถคันของเราก็จะชะลอตามรถคันข้างหน้านะครับอันนี้คือเขาเรียกว่ารักษาระยะห่าง นะฮะ ช่วยเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ ก็ ถ้าเกิดลูกค้านะครับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะฮะรถฟอร์ดของเราทุกรุ่นเลยนะครับนะฮะก็สามารถ ทักเข้ามาได้นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับ หรือว่า แอดไลน์มานะฮะ เอ็น อี ดับเบิลยู โอ หนึ่ง เก้า สอง นะครับหรือช่องทาง YouTube นะฮะคนรักฟอร์ดออโต้นะฮะปทุมนะครับนะฮะฝากกดติดตามนะฮะกดกระดิ่ง subscribe ให้ให้ด้วยนะครับนะฮะสำหรับ คลิปต่อไปถ้าเกิดมี ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะฮะก็จะนำมา รีวิวหรือว่ามาเสนอให้กับลูกค้าหรือว่าคนที่มากดมาดู YouTube นะฮะ นะให้รับทราบนะฮะข้อมูลต่างๆของตัวรถยนต์ Ford นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ